หากคุณกำลังมองหาเสื้อผ้ามือสองราคาย่อมเยาเชิญแวะมาที่บ้านสันขยอม
อำเภอสันป่าตองนะ
ที่ร้านเป็นเสื้อผ้ามือสองราคาเริ่มต้นที่ 20 บาท มีหลากหลายสไตล์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซื้อใส่แล้วทิ้งยังคุ้มเลย
หาย อีปี้ขอร้องเลยนะเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลินดี้ค่ะ
วันนี้เจ๊ลิลลี่แห่งมะขุนหวานก็ได้มาอุดหนุนที่ร้านด้วย
หาย มีก้าเกือกเหมาะๆ ทั้งนั้นนะเจ้า ราคาก็บ่แปง อีปี้จะใส่ไปเซาะปูสักกำนะ อันชุดนี้อีปี้จะใส่ไปอาบน้ำโชว์เรือนร่างตี้ทะเล ตั๋ว 20 บาทเหมาะแต๊ๆ เนี่ย แน่มาผ่อฮาวเนี่ย ถูก ถูก ถูกขนาด ฮาวนี้ 20 บาทนะปี้น้องเนอะ อันนี้ก็ 30 บาทบ่ดายนะ โอ้ ถูกแต๊ถูกว่าถูกเหลือได้บ่ดายก่อนเนี่ย ปี้ตึงชอบแต๊ๆ ปี้น้องได้ก๋ายมาลองมาแวะอุดหนุนดูนะเจ้า ของแม่พันนีเจ้า ร้านเปิ้นตั้งอยู่ตี้หมู่ตี้ 3 นะ บ้านสันขยอม ตำบลมะขามหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ตางไปอยู่ใก้ๆ กาดงัวนะเจ้า ถ้าขี่รถจากในเวียงมาปะกาดงัวแสดงว่าเลยแล้วนะเจ้า หื้องว้ายรถตี้หน้ากาดงัวปิ๊กมาแหมรอบนะเจ้า เจอแหมนึ่งยูเทิร์นก็งว้ายปิ๊กมาสักได้ขี่ได้สัก 100 เมตรก็เลี้ยวซ้ายลงไปสัก 200 เมตรก็จะปะร้านละเจ้า ข้อข้าเจ้าอิดเฮ้ย ในร้านเปิ้นเสื้อผ้าก็หลากหลายนะเจ้า ใส่ไปแอ่วใส่ไปเยียะก๋านก็ได้เนี่ย ข้าเจ้าได้ไปแล้วหลายชุดนี่ ขี่รถเครื่องปิ๊กละเจ้า สวัสดีเจ้า อาเสียสาวตี้สวนหอม ป้าตึงขุม ป้าตึงหุม ป้าตึงฮัก จะได้รถป้ามาถอยหลังมานี่ จะไปมาฮ้องป้าเนอะ คือฮ้องอีปี้ลิลลี่นะเจ้า